สวัสดีทักทายเพื่อนๆและ FC ทุกคนทุกท่านครับเนาะ วันนี้สุรีก็จะมา พาเพื่อนๆและ FC ทุกคนทุกท่านมาเยี่ยมชม สวนบักซิดา หรือฝรั่ง สายพันธุ์ดีนะครับทุกคนนะครับเนาะ หลังจากที่ว่าชาวสวนเขา ได้ห่อนะครับเนาะ เขาได้ห่อ นี่ครับทุกคน เขาได้ห่อแล้วก็ ห่อ ผล บักซิดานะครับเนาะหรือฝรั่งนะครับห่อเพื่อป้องกันแมลงทองนะครับเพื่อนๆหรือ แมลงที่กัดกินฝรั่งนะครับเนาะเพื่อนๆทุกคนหลายไร่มากครับทุกคนเยอะมาก กับสวนฝรั่งสายพันธุ์ดีลูกใหญ่ๆครับเพื่อนๆฝรั่งไร้เม็ดพูดง่ายๆเลยนะครับเนาะเป็นฝรั่งไร้เม็ดที่ว่าเม็ดน้อยมากนะครับทุกคนเนื้อเยอะ หวานน้ำนุ่มละไมนะครับเนาะ ชิมแล้วนุ่มละไมอ่อนนุ่มนะครับเนาะอร่อยครับผมนี่ครับผม ก็เป็นฝรั่งสายพันธุ์ดีนะครับเนาะ นี่ครับทุกคน กำลังเป็นลูกเป็นดกนะครับเนาะกำลังเป็นลูก ตัวนี้เป็นอยู่ในช่วงห่อครับเพื่อนๆ อยู่ในช่วงห่อนะครับเนาะ ห่อฝรั่งเพื่อป้องกัน แมลงต่างๆที่ทำให้ผิวพรรณ ฝรั่งเสียหายนะครับเนาะ นี่ครับผม ฝรั่งสายพันธุ์ดีครับเพื่อนๆทุกคน ครับผมก็คลิปสุรีก็จะเป็นคลิปเกษตรประมาณนี้นะครับเนาะผสมผสานกับการดำรงชีวิตแล้วก็การทำงาน ของพนักงานไทยแรงงานไทยในต่างแดนนะครับเนาะแต่สุรีก็ชอบในการเกษตรครับเพื่อนๆวันนี้ก็แดดค่อนข้างจะเปี้ยเหมือนกันนะครับเนาะ ลุยครับผมเพื่อจะได้คลิปมาฝากเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับเนาะอันนี้คือส่วนที่ผมรู้จักนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่ามาโมเมนต์นะครับเนาะเป็นสวนฝรั่งที่ผมมาถ่ายทำและผมเคยมาช่วยงานเขานะครับเนาะประมาณนี้เลย ดกมากครับเพื่อนๆวิธีการปลูกนะครับทุกคนเดี๋ยวสุรีจะบอกวิธีการปลูก ยกร่องสูงประมาณ30เซนระยะห่างของต้น3เมตรคูณ3เมตรนะครับเนาะระยะห่างของร่องก็3เมตรคูณ3เมตรครับทุกคนระบบจัดการน้ำเปิดน้ำใส่ร่องมาแบบนี้นะครับทุกคน นะครับเนาะ ถ้ารู้สึกว่าดินแห้งก็จะเปิดน้ำใส่ร่องมาเลยครับเพื่อนๆนะครับเนาะ เพื่อ ให้ความชื้นแก่ต้นฝรั่งนะครับเนาะ อาจจะส่งเสียงดังมากครับเพื่อนๆเพราะว่าอยู่ใกล้รางรถไฟครับเพื่อนๆ <laughs> นะครับเนาะอันนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือรางรถไฟนะครับเนาะติดกับรางรถไฟบรรยากาศดีมากครับเพื่อนทุกคนสุรีก็เลยมาสวนนี้มาทำนะครับเนาะ ก็วนเวียนไปครับเพื่อนๆ สวนส้ม สวนกล้วย สวนบักซิดาหรือสวนฝรั่งนะครับเนาะนาข้าวนู่นนี่นั่นครับเพื่อนๆเพราะว่าเขตนี้สุรีมาเที่ยวคือมาช่วยงานเขานะครับเนาะครับผมเนี่ยครับผมวิธีการปลูกนะครับทุกคน3เมตรคูณ3เมตรนะครับเนาะยกร่องสูงประมาณ50เซนหรือ30เซนดูที่พื้นที่ครับเพื่อนๆและ FC ดูที่พื้นที่ว่าชุ่มน้ำไหมนะครับเนาะถ้าพื้นที่ไม่ชุ่มน้ำ เราก็ไม่ต้องยกร่องสูงจนเกินไปนะครับเนาะนี่ครับผม เป็นวิถีเกษตรต่างประเทศครับเพื่อนๆทุกคน สุรีก็เก็บภาพบรรยากาศฝรั่งลูกใหญ่ๆฝรั่งไร้เม็ดนะครับเนาะนี่ครับผม ฝรั่งไร้เม็ดกำลังห่อเพื่อป้องกันห่อเพื่อป้องกันแมลงวันทองหรือไม่ก็แมลงวันที่เจาะ ทำให้เกิดหนอนนะครับเนาะทำให้เกิดหนอนแล้วก็ผล บักซีดาหรือฝรั่งเสียหายขอบคุณเพื่อนๆใน FD ที่เข้ารับชมคลิปนี้ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากด้วยครับ สวัสดีครับผมตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับของแท้ครับ